สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ครับ ก่อนหนึ่งเลยทุกท่าน ก่อนหนึ่งเลยนะ วันที่ถ่ายตอนเนี้ยเหลือเพียงแค่ 10%สำหรับงาน Trade Day 2024 ครับ ที่ Imperial World สำโรงเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคิดอยู่อย่าลืมมาลงทะเบียน แต่ถ้าจะมาเดินงานทำงาน 2 วันมันเป็นฟรีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณจะมาได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาเลย ซึ่งใครที่เข้าไปในส่วนของโซเชียลมีเดียเราจะเห็นว่าเราเริ่มลงคอนเทนต์แล้วว่าไปยังไงอะไรแล้วแต่เพราะฉะนั้นสำคัญสุดอีกเรื่องนึงคือรู้ไหมฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ รวมไปถึงว่าติดตามช่องข้างล่างให้น้องเขาแปะไว้ให้ มันจะบอกว่าถ้าอยากสมมติเข้ากลุ่มเบรกต้องไปที่กลุ่มไหนอยากรู้ข่าวข่าวข่าวสารการ์ดบอลต้องไปที่เพจไหน รวมไปถึง Open Chat เราคืออะไรพูดง่ายๆคือโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยที่จะคอยบอกว่าแต่ละกิจกรรมแต่อะไรมันอยู่ตรงไหน ถ้าเสียงอู้อี้ขอโทษด้วยนะครับช่วงนี้เป็นหวัด ส่วนวันนี้ทำอะไรใช่ไหม ไม่ได้เปิดกล่องครับ แต่ว่ามีคนเรียกร้องเข้ามาเยอะคือคนอ่ะพูดไว้คือจริงๆซุปเคยทำคอนเทนต์นี้แล้ว แต่ว่ามันน่าจะนานแล้วอาจจะ 4 ปีหาปีหาคลิปยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาเริ่มเรียกว่าเป็นอัปเดตเวอร์ชันแล้วกันในส่วนของการว่าวิธีการเริ่มสะสมแล้วกันเพราะว่าซุปอาจจะได้ข้อความค่อนข้างเยอะที่เข้ามาแต่ละวันเพราะว่าพี่ครับเริ่มสะสมต้องทำยังไง อยากซื้อกล่องเลยอยากซื้อรุ่นไหน ถ้าจะลงเบรกเลยครั้งแรกจะลงเบรกยังไงนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะทำมาเป็นซีรีส์เพราะว่าคลิปเดียวเนี่ยมันน่าจะนานเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำเป็นซีรีส์สัก3ซีรีส์แล้วกัน ซึ่งจะมาเป็นเวอร์ชันอัปเดตของที่เคยมีอยู่แล้วว่างั้นเถอะคราวนี้ก็จะหาง่ายโอเค step แรกเลยนะ ง่ายสุดเลย ถ้าคุณหลงเข้ามาอยากจะรู้ว่าการ์ดคืออะไรใช่ไหมฮะการ์ดก็คือการ์ดฟุตบอลเป็นของสะสมแหละครับมันก็จะเป็นรูปนักบอลสมมุติตัวอย่างออสการ์บ๊อบตัวเนี้ยก็คือเป็นการ์ดที่มีรูปนักบอลมีนักฟุตบอลอยู่ แล้วก็เราก็เก็บไว้สะสม บางคนก็เอาไว้ลงทุน บางคนเป็น collector บางคนเป็น investor แล้วแต่กันแต่ว่าสิ่งที่จะโดนถามมากสุดเลย อันนี้คือก่อนประเภทของการอะไรก็แต่คือว่าเริ่มยังไงพูดเหมือนเดิมทุกครั้งครับ มี 3 อย่างหนึ่งเลย คิดก่อนว่าชอบทีมอะไรเชียร์ใคร เพราะอะไรฮะ ไม่ใช่ทุกรุ่นที่จะมีนักเตะกอหรือทีมกอที่เราชอบนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องก่อนอย่างซุปชอบลิเวอร์พูลเชียร์ลิเวอร์พูลโอเคแน่นอนการ์ดลิเวอร์พูลก็เป็นสิ่งที่เราเก็บเพราะฉะนั้นสมมติไปเล่น product ซีรีส์อาร์อย่างเงี้ยมันไม่มีลิเวอร์พูลอยู่แล้วนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้น step แรกชอบใครเชียร์ใครคือสิ่งสำคัญที่สุด step ที่2ครับอย่าไปแคร์ว่าคนอื่นบอกว่าต้องเก็บอะไร เอาสิ่งที่เราชอบไม่ได้หมายว่าต้องเป็นการ์ดที่แพงที่สุดต้องดีที่สุดราคาโหดที่สุด ไม่เกี่ยวเลยเพราะยิ่งกดดันอย่างนั้น คุณจะเก็บได้แป๊บเดียว ถ้าอยากเก็บได้นานมีความสุขกับมันเอาที่เราชอบ สมัยก่อนที่ซุปเริ่มทำรายการนั้นมันจะมีคนที่ชอบนักเตะกอขอคองอ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเรื่องที่2นะฮะก็คือต้องโฟกัสในสิ่งที่เราชอบ 3 สุดท้ายเลยที่ซุปจะบอกทุกคนเสมอครับ การ์ดมีก็ได้ไม่มีก็ไม่ตายครับ มันเป็น nice to have ไม่ใช่ must have เพราะฉะนั้นลิงก์กับข้อ 2 คือเก็บที่เราไหว เก็บอะไรที่เราชอบ ถ้า ยังไม่มีตังค์จะซื้อหรือจะเล่นเบรกแล้วแต่ยังไม่ต้องไปใส่ใจมัน อย่าไปคิดว่าลงทุนวันนี้แล้วคุณจะรวย ถามว่าลงทุนแล้วรวยจริงไหม มีแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เพราะฉะนั้น 3 อย่างจำไว้เลย เลือกทีมกับนักเตะที่ชัดเจนว่าคุณชอบใครเชียร์ใคร เก็บในสไตล์ของเรา เก็บครบเซตเกิดมาได้อีกหน่อยสู้เอามาโชว์ได้สู้มี base card ครบเซตเลยที่ไม่มีมูลค่า แต่เราสนุกในการเก็บเข้าสมุดก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่ 3 คือมันเป็น nice to have ไม่ใช่ must have ครับ มีก็ได้ไม่มีก็ไม่ตายสำคัญใน3อย่าง แล้วการ์ดมียังไงบ้าง สู้ขออนุญาตแบ่งการ์ดอย่างนี้แล้วกัน การ์ดก็จะมีในส่วนของ base card insert patch auto แล้วก็ patch auto ขอแบ่งเป็น5หัวข้อแล้วกันนะ ตัวอย่างนี่ base card step แรกเลยนี่คือ base card มีแค่รูปนักบอลข้างหลังมีข้อมูลนิดหน่อย นี่คือเวสเซนเมคินี่ของทีม USA เดี๋ยวน้องคงใส่ insert ให้นะ อันนี้เขาเรียกว่า base card ไม่ได้มี run ไม่ได้มีอะไรความพิเศษเลยแล้วมีทุกนักเตะส่วนใหญ่แต่รุ่นเซตหนึ่งก็จะมี100ตัว 150 ตัว 200 ตัวแล้วแต่ว่าเขาคัดมา อันนี้เขาเรียกว่า base card insert insert คืออะไรใช่ไหมฮะ insert เหมือนกันส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็จะมีรูปนักบอลแหละครับนี่ให้ตัวอย่างดูตัวอย่าง insert เนี่ยเป็น insert อันนี้เห็นไหมมันจะมีชื่อรุ่นที่แตกต่างกัน อันนี้จะเขียนว่า select star อันนี้เขาจะเรียกว่ารุ่น insert ที่ชื่อว่า select star นึกออกไหมฮะในขณะที่ insert อย่างของอันนี้เขียนว่า unstoppable ซึ่งก็คือเป็นสมมติโลโก้ AC Milan Theo Hernandez insert ส่วนใหญ่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพคือกล่องหนึ่งเขาจะบอกว่ามี100ใบสมมตินะครับหนึ่งกล่องที่เราเปิดกันเขาอาจจะบอกเขาอาจจะการันตีว่ามี insert 5ใบ ก็คือของใน insert ซึ่งมันจะ rare หรือหายากกว่า base card แต่ไม่ได้หมายความว่ามีมูลค่าขนาดนั้นนะ แค่หายากกว่า ซึ่งโดยปกติ insert ก็จะมีสามารถ run ได้ครับว่า run คือ 5 5/10 15/20 อะไรอย่างเงี้ยเหมือน base card เช่นเงี้ยออสการ์บ๊อบมีเป็นรูปธรรมดาก็มีอย่างนี้ แต่ถ้าดูอย่างใบนี้ข้างหลังเขาก็จะมีเลข run ด้วย 14/149 มั้ง แล้วก็สีข้างหน้าที่มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น base card หรือ insert ก็สามารถมีการ run ได้ ซึ่งแน่นอนฮะอะไรที่มีการ run หรือมีเลขนับ เช่นสมมติทับ150ทับ50ทับ75ทับ25 ยิ่งต่ำก็ยิ่งแพงรวมไปถึงถ้าเป็นใบเดียวในโลกเขียนว่า one of one ก็จะแพงสุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแต่ความแตกต่างของ insert กับ base card patch หรือที่เราเรียกว่าผ้า ใครที่เพิ่งดู Insert ซุปครับ <laughs> อันนี้ที่เราเรียกว่าผ้า เห็นไหมฮะฮาแลนด์ทับ200 มีแต่ผ้ามีรูปนักบอล ไม่มีลายเซ็น มีผ้า ซึ่งเรายังไม่ได้พูดถึงซึ่งยังไม่ได้พูดถึงนะว่าผ้าในส่วนของ match worn player worn อะไรก็แล้วแต่แต่เนี่ยคือถ้าเรียกว่าการ์ด patch หรือการ์ดผ้าจะมีแต่ผ้าแล้วก็นักบอล ต่อมาลายเซ็นหรือที่เราเรียกว่า auto เนี่ยสมมติ นี่เลยอุตส่าห์ไปขุดมาให้ นี่คือ auto มีรูปนักฟุตบอล มีลายเซ็น อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงว่าเป็นสติกเกอร์หรือ on card นะครับ แค่คำว่า auto หรือลายเซ็นคือมีรูปนักฟุตบอลแล้วก็มีลายเซ็น นี่คือ auto สุดท้ายในส่วนเรียกว่า patch auto ก็คือเอาผ้าและลายเซ็นมารวมกันเนอะฮะลายเซ็นผ้ามารวมกันก็คือมีทั้ง patch มีทั้ง auto อย่างโรนัลดินโญ่ตัวเนี้ยก็จะมีทั้งผ้าด้วยแล้วก็มี ลายเซ็นด้วยที่เราเรียกว่า patch auto เพราะฉะนั้นเหมือนที่บอก อันนี้คือเบื้องต้น basic เลย ในหนึ่งกล่องที่คุณเปิดออกมา คุณจะเจอแต่การ์ดประเภทนี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว base insert patch ไม่ใช่หมายว่าไม่ใช่ทุกรุ่นที่มี patch นะแต่ let's say หรือที่ต่างว่ามีแล้วกัน ก็คือคุณจะเจอ base insert patch auto หรือ patch auto มีได้แค่ประมาณนี้แหละ Patch เองถ้าดูอย่างนี้ patch จะมีที่เราเรียกว่า player worn match worn แล้วก็ NA อันนี้คือเจาะลึกแล้วนะดูการ์ดใบนี้ฮะฮาแลนด์ patch การ์ด5ถูกไหมฮะ ข้างล่างของ Topps เขาจะเขียนชัดเจนว่า player worn player worn คือนักกีฬาเคยใส่ อาจจะไม่ได้ใส่ลงแข่งนะ อาจจะใส่ออกงานการตลาดของสโมสร อาจจะใส่เซ็นการ์ดเหล่านี้ก็ได้ แต่ว่านักบอลเคยใส่แล้วเขาจะใส่ว่า player worn match worn อ่ะสมมติอย่างไมนี่ ข้างหลังจะเขียนอยู่เนี่ยจะเห็นอยู่เขียนว่า match worn โดยปกติเวลาที่เขาสื่อคำว่า match worn match worn ก็คือว่านักบอลคนคนนั้นเคยใส่ลงแข่ง แต่เขาไม่ได้บอกนะอะถ้าเป็นยี่ห้อฟูเตร่าเขาจะบอกแต่เรายังไม่ได้ไปถึงหัวข้อนั้น แต่เขาจะบอกว่านะเขาจะการันตีว่านักบอลเคยใส่เสื้อตัวเนี้ยผ้าที่เอามาใส่ในการเนี่ยมาจาก match worn คือจะใส่ลงแข่งการกุศล แข่งแมตช์จริงอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเคยใส่ลงแข่ง อันนั้นเราจะเรียกว่า match worn สุดท้ายช่วงหลังคือหาตัวอย่างไม่เจอก็คือจะเรียกว่า NA การ์ดบางใบข้างหลังจะเขียนว่า NA NA ย่อมาจากว่า not associate มั้งถ้าจำไม่ผิดก็คือว่าเสื้อนั้นผ้านั้นอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับนักบอลได้เลยที่ตอนนี้เดี๋ยวนี้เราล้อกันนะครับ ว่าบางทีบางแบรนด์นี้เอามาใส่ก็คือว่า NA เลยก็คือว่าผ้านี้มาจากไหนไม่รู้อ่ะที่เราล้อกันว่ามาจากหลังสนามศุภก็คืออาจจะซื้อจากหลังซึ่งไม่ได้ซื้อมาจริงหรอกแต่ว่าเป็นผ้าอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เอามาใส่เพราะฉะนั้นผ้าก็จะมีในส่วนของ match worn player worn และ NA ในส่วนของ auto ให้เห็นภาพที่เมื่อกี้ดูเปเล่แล้วกันนะเอเล่ จะเห็นว่าเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ auto หรือสติกเกอร์ลายเซ็นแปลว่าอะไรฮะ แปลว่านักบอลเซ็นบนสติกเกอร์ แล้วก็เอามาแปะลงบนการ์ด นักบอลอาจจะไม่เคยจับการ์ดตัวนั้นหรือเห็นการ์ดตัวนั้นซ้ำเขาเห็นแต่แผ่นใสๆแล้วเขาก็เซ็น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 เป็นร้อยใบพันใบแล้วก็เอาแปะใส่ ตัวการ์ด ในส่วนของลายเซ็นที่เรียกว่า on card อ่ะอย่างเนย์มาร์เนี่ยจะเป็น on card คือนักบอลเซ็นไปบนการ์ดเลย ซึ่งหมายความว่านักบอลต้องเคยเห็นการ์ดนี้ เคยจับการ์ดนี้ ซึ่งแน่นอนฮะ ถ้าเดี๋ยวพอไป EP ลึกๆ ที่เราพูดถึงมูลค่า on card ก็จะแพงกว่าสติ๊กเกอร์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลายเซ็นก็จะมี 2 แบบคือ on card หรือสติ๊กเกอร์ เมื่อกี้พูดเรื่องผ้า พูดเรื่องลายเซ็นสุดท้ายในส่วนของ base card เองไม่ใช่ว่ามีแค่กระดาษอย่างนี้นะครับ base card เองก็สามารถมี parallel หรือมีการ run ที่เราพูดได้ยกอย่างเช่นเงี้ยเวสเทนแมคเคนนี่ถ้าภาษาการ์ดบอลเขาจะบอกว่ามี 13 parallel 13 parallel แปลว่าอะไร ยกตัวอย่างมี base มี Prizm ที่วิงวับแล้วอาจจะมีทับ150ทับ75ทับ25ทับ10ทับ5ทับ1อันนี้ก็คือประเภทของการ run ก็จะเรียกว่า parallel ศัพท์ต่างๆที่ซุปพูดมาเรามา recap กันนิดแล้วกันเพื่อเอาแบบคนใหม่ๆเลยนะ Match worn สมมติคนบางทีชอบใช้ MW อันนี้จำไว้นะ ผ้านะ Player worn บางทีจะเป็น PW ผ้า non associate หรือผ้าเรียกว่าผ้าสนามศุภแล้วกันผ้าสนามศุภก็จะเรียกว่า NA โค้ดพวกนี้สำคัญต่อคุณ รวมไปถึง parallel เมื่อกี้ parallel ก็เล่าให้ฟังแล้ว รวมไปถึงในส่วนของเวลาคนบอกการ์ดใบนี้ SP SSP ถ้าเคยจับต้องTCG มาก็จะรู้เลยว่าหมายถึง Short Print SSP Super Short Print นึกออกไหมฮะศัพท์นี้อยากรู้ไปด้วยกัน รวมไปถึงถ้าคุณเป็นคน advance หน่อยอยากเข้าร่วมเล่นเบรก หลายๆคนชอบถามว่า BC ย่อมาจากอะไร BC ก็จะย่อมาจาก Break Credit ใช้แทนเงินได้ อันนั้นเป็นศัพท์เบื้องต้นแค่นั้นเองที่อยากจะเล่าให้ฟัง สุดท้ายก่อนเราไป move on ถึงแบรนด์ แล้วไซส์ของการ์ดล่ะ พี่คนถามทุกเยอะ มีไซส์เดียวเลยเหรอ มันใส่อะไรยังไง นี่การ์ดมีหลายไซส์ครับ ปกติซุปใช้ในที่ BCW ซุปเคยได้มา เขาจะมีเห็นถ้าดูนี่เห็นไหม35 55 75 100 130 180 360 อันนี้เป็นของซุป พูดง่ายคืออันเนี้ยแบรนด์ที่เคยทำมาเนี่ยดีมากเลยคือ ถ้าเราไม่รู้ว่าการ์ดเราไซส์อะไรใช่ไหมฮะเราสามารถเอามาวัดได้เสียบไปปั๊บแล้วมันจะเห็นไซส์พอดีเป๊ะ นึกออกว่า35แต่คุณไม่จำเป็นคุณเดาเอาคุณดูเอาก็ได้ อันนี้ถามว่าทำไมต้องมีอย่างนั้น เพราะว่าในส่วนของป้องกันการ์ดนะครับ การใส่ sleeve อย่างเช่นอย่างเงี้ยซองแก้วซองใส มันก็จะมี2ไซส์นึกออกไหมฮะ รวมไปถึง top load หรือ แม่เหล็กยกตัวอย่างเช่น 2 แบรนด์นี้เขาไม่ได้จ่ายสตางค์ซุปนะครับ ไม่ได้เป็นเพย์บอกเลยแต่ว่าซุปใช้เขาอย่างเช่นอ่ะ top load อย่างเงี้ย อันนี้ของ Hobbit ย้ำทั้ง 2 แบรนด์ที่ซุปเอามาโชว์ไม่ต้องติดต่อซื้อทางเรานะ สามารถไปในโซเชียลมีเดียของ Hobbit Official ได้ในส่วนของ Fin Card ได้เลยไปหาได้ทั้ง 2 แบรนด์นะครับ อันนี้อย่าง top load ของในส่วนของ 35 น้องของแบรนด์น้องเขาก็จะมีเขียนอยู่ว่า 35 point ซึ่งหมายความว่าการ์ดเนี้ยเมื่อคุณวัดแล้วว่ามัน 35 ใช่ไหมฮะ เมื่อใส่ sleeve เสร็จ คุณก็มาดู top นี่เราเรียกว่า top loader เขาก็จะมีบอกอยู่ 35อ่ะอย่างแพ็คเนี่ยเขามี 25 อันก็คือใส่ได้ 25 ใบ 1 อัน 1 ใบเนาะ35อันหรือว่านี้เนี่ยถ้าคุณวัดแล้วการ์ดคุณ 55 น้องเขาจะบอกคนน้องก็จะมีอยู่ 55เนี่ยอย่าง 180 ถ้าคุณวัดแล้วการ์ดคุณ 180 คุณก็ต้องใช้ top loader ไซส์เนี้ยในการใส่การ์ดรวมไปถึงแม่เหล็ก นี่เห็นไหมฮะ อันนี้ยกตัวอย่างมาอย่างฟินการ์ด35 หรือไอ้ฟินการ์ด75 หรือ Hobbit 35 อันนี้ก็เหมือนกัน โดย standard การ์ดก็นี่แหละครับ จะมี 35 55 75 ไม่ค่อยมีคนใช้ด้วย100ไม่ค่อยมีคนใช้ด้วยส่วนใหญ่จะ 35 55 130 ส่วนใหญ่จะเป็น3 standard size ย้ำนะ แต่บางครั้งการ์ด high end จาก 130 ก็จะมี 180 ด้วย medium end บางที 55 แล้วก็จะมี 75 ด้วย แต่อันเนี้ยด้วยความเคารพใบนี้ซุปได้มา <laughs> ถามว่าได้ไหมแต่ถ้าคุณเคยซื้อแม่เหล็กของยี่ห้อ BCW ของยี่ห้อนอกครับ มันก็จะอยู่ในการ์ดแม่เหล็กนั่นแหละที่ซุปแค่เอามาแปะสกอตเทปไว้เพื่อจะกันทนใช้ได้นานแค่นี้ปิดท้าย EP นี้จะปิดท้ายด้วยอะไร แบรนด์ต่างๆที่ทำการ์ดฟุตบอลครับ หลักๆ ซุปจะให้มีอยู่ 4 แบรนด์จริงแล้วมีมากกว่านั้นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเอาที่ mention ก่อนอย่างเช่น แบรนด์แรกในส่วนของ Topps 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 ซึ่งเขามีกีฬาอื่นด้วยนะครับ นี่เราก็พูดถึงกีฬาฟุตบอลเนาะในส่วนของ Topps ก็จะมีใน 1 แบรนด์เนี่ยของ Topps นะ เรียกว่า 2 แบรนด์ใหญ่แล้วกันแบรนด์ที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของ Panini นี่ Panini จะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือ Panini เรียกว่าเป็น 2 แบรนด์ใหญ่แบรนด์ที่ 3 ก็จะเป็นซึ่งมีออฟฟิศอยู่ในไทยด้วย ก็คือในส่วนของ Futera นี่จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ แล้วรวมถึงแบรนด์ที่4เพลินไม่มีกล่องก็คือในส่วนของแบรนด์ที่ชื่อว่า Leaf อันนี้คือ 4 แบรนด์หลักจริงๆแล้ว 4 แบรนด์หลักฮะ แต่จริงๆแล้วมันมีแบรนด์อีกนะอย่างเช่นของจีนช่วงนี้มาแรงส่วนของดักก้านะฮะ ซึ่งกำลังทำการ์ดไอ้สโมสรต่างๆเต็มหมดเลยของดักก้าเองของญี่ปุ่นอีป็อกก็มีเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันมีมากกว่า 4 แหละแต่ไอ้4นี่คือ 4 หลักที่คนสะสมกันละกันผมบอกว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเจาะจงเพิ่มเติมว่าแต่ละแบรนด์มีข้อดีข้อเสียไงรวมไปถึงการศึกษา checklist รวมไปถึงการลงทุนแล้วแต่เหมือนที่บอกซุปจะแบ่งเป็นประมาณ 3 EP ฮะอันนี้คือเบื้องต้นสำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาใหม่เลย ถ้าคุณเคยสะสมมาสักพักแล้วคอนเทนต์นี้อาจจะไม่ได้แบบตื่นตาตื่นใจขนาดนั้น แต่ขณะเดียวกัน ถ้าผมตกหล่นอะไรอ่ะคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เยอะนะ แบบอยากได้ความเห็นจริงๆว่าเฮ้ยพี่เราควรจะ mention เรื่องนี้ด้วยพี่เคยพูดเรื่องนี้ รวมไปถึงใน EP 2 และ 3 อยากให้ซุปเจาะตรงไหนอ่ะเขียนมาข้างล่างด้วยนะ พี่แนะนำหน่อยว่าถ้าจะลงทุนในกล่องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเขียนมาข้างล่างอะไรเนี่ยอยากให้เขียนจริงๆ แต่สำคัญสุดเลยอ่ะคือต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย และรวมไปถึงกดติดตามช่องโซเชียลมีเดียทั้งหมดรวมถึงงาน Trade Day พลาดไม่ได้วันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ